สวัสดีครับพบกับผมนะครับบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับช่องสำหรับคนรักบ้านหาไอเดียการสร้างบ้านนะครับวันนี้เราได้อยู่ที่หน้างาน พระทองคำนะครับบ้านหนองยางนะครับผมวันนี้นะครับชัยศักดิ์พามาชมนะครับบ้านเดี่ยวโมเดิร์น3 สเต็ปนะครับพิมพ์นิยมหลังนี้นะครับผม เนี่ยนำเสนอไปหลายหลังแล้วนะครับบางคนก็ ทำไมมีแต่หลังแบบเดียวกันนะครับเพราะ เจ้าของบ้านเลือกแบบเดียวกันนะครับเราก็เลยนำเสนอ ในรูปแบบที่การตกแต่งคล้ายๆกันแล้วก็ รูปทรงเดียวกันเนาะเอาง่ายๆเอาโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาบอกรายละเอียดข้างใน นะครับ หลังนี้นะครับยกพื้นสูง60 เซนนะครับบันได3ขั้นนะครับนี่มีจมูกบันไดกันลื่นให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นเฉลียงที่นะครับกว้างขวางพอสมควรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 7.2 นะครับความลึกอยู่ที่ 10.5 นะครับก็เป็น 75.5 ตารางเมตรนะครับตัวบ้านเนาะ นะครับมีม้านั่งให้นะครับฝั่งหนึ่งนะ ทีนี้นะครับมีพนักพิงด้านหลังไว้สำหรับนั่งเล่นด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ราวเหล็กนะครับผมนี่ ราวกันตกนะครับ แถมให้แบบนี้นะครับแล้วก็ การตกแต่งดีไซน์ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับตัวนี้เป็นไม้ เขาเรียกไม้อะไรนะไม้ คอนวูดนะเนี่ยกันน้ำนะครับตกแต่ง แทนหินกาบนะครับผมแล้วก็มีเหล็ก3เส้นสีส้มมาดูด้านในอีก ตัวนี้เป็นประตูบานสวิงนะครับผม นี่บานสวิงเปิดได้ทั้งสองข้างนะ ตัวนี้กว้างขวางเลย นะครับอ่ะมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในห้องโถงมีขนาดอยู่ที่ 3.7 นะครับก็ ความลึกก็นะมีห้องน้ำกั้นนิดนึงก็ถ้าความลึกจริงๆก็อยู่ที่ 8.5 นะครับตัวนี้นะเป็นห้องโถงมีขนาดพอเหมาะพอดีนะครับสำหรับตัวบ้านนะครับ ของแถมอยู่ในแพ็กเกจก็เป็นฝ้าซ่อนไฟแบบนี้นะครับเราก็แถมให้นะครับนี่เป็นช่วงโปรโมชั่นแล้วก็แถมให้แบบนี้แต่ ลูกค้าจะได้ซื้อไฟแสงสีอยู่ในฝ้าหลุมมาเพิ่มแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็โคมนะครับเราก็ เปลี่ยนเป็นตัวระยะนะครับแสงระยิบระยับให้นะครับตัวนี้เจ้าของบ้านเพิ่มเติมเนาะเราก็คืนส่วนต่างให้เรียบร้อยนะครับตัวกระเบื้องนะครับแล้วก็บัวกันเลอะอย่างที่เราเห็นนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม กระเบื้องเป็นแกรนิโต้นะครับลายหินอ่อนนะครับสวยงามเลยนะครับปูร่องชิดก็ไม่ถือว่าจะกับชิดมากนะครับเป็นร่อง 1.5 มิลนะครับผมโอเค ห้องนอนห้องที่1นะเข้ามาดู ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ห้องนอนห้องที่1มีขนาดอยู่ที่ 3.5 นะครับคูณ 4 เมตรนะก็ถือว่าเป็นห้องที่มีขนาด มาตรฐานเลยนะครับผม นะครับก็อย่างที่เห็นนะเป็นกระเบื้องลายเดียวกันกับ ตัวภายในห้องโถงนะครับแล้วก็มีหน้าต่างสองบานนะฝั่งนี้หน้าบ้านกับข้างบ้านนะครับผม แถมสายแอร์ไว้ให้นะครับไว้ติดตั้งแอร์แน่ แปลกหูแปลกตาใช่ไหมล่ะนะฮะ นี่เป็นฝ้าหลุมนะครับในห้องนอนเนี่ยนะ นี่ก็เป็นส่วนต่างของเจ้าของบ้านนะครับนี่เพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยนะครับเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับแล้วก็ไฟแสงสี <laughs> นะครับเก๋ไก๋ นะฮะไม่ค่อยเห็นนะห้องนอนแบบนี้นะครับก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นเรียบนะครับเราดีไซน์ให้มันมีรูปลักษณ์มี เขาเรียกว่า โดดเด่น นะครับตามใจเจ้าของบ้านอยากได้แบบไหนแล้วจัดให้แบบนั้นนะครับโอเคนะครับผมไปชมห้องอื่นกันนะ ลูก เบเกอร์นะครับปลั๊กทีวีเราก็แถมให้เหมือนทุกหลังนะ โอเคครับบ้านหลังนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งไป2ห้องนอนเนาะ นะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับตัวนี้1ห้องโถงนะครับไม่มีครัวนะครับเพราะว่าการต่อเติมครัวก็จะอยู่หลังบ้านเจ้าของบ้านก็จะต่อเติมเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อน2ฝั่งเหมือนกันนะครับหลังบ้านกับข้างบ้านเนาะนะฮะ ห้องนี้มีขนาดอยู่ที่ 3.5 นะครับคูณ4 เมตรนะตัวนี้ คือไม่มีครัวไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขยายห้องนอนให้ได้4 เมตรคูณ 3.5 นะครับเจ้าของบ้านแกเป็นคนดีไซน์เองนะครับผมกระเบื้องก็ตัวเดียวกันนะ แกรนิโต้ลายหินอ่อน นะครับสวยงามเลยทีเดียว ตัวนี้ก็จะมีลูก power ลูกเบเกอร์ลูกเบเกอร์ไม่ใช่ลูก power ลูกเบเกอร์แล้วก็มีปลั๊กทีวีให้นะครับผม ห้องโถงแล้วก็มีแถมให้นะครับปลั๊กทีวีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประตูออกหลังบ้านนะครับนี่นะครับในส่วนต่อเติมก็ทางเจ้าของบ้านเขาได้วางโครงการมาแล้วนะครับผม โอเคครับอ่ะมาดูห้องน้ำเลยนะครับไม่มีอะไรมากครับบ้านมันสวยอยู่แล้วเนาะ นะครับห้องน้ำมีขนาดอยู่ที่2 เมตรนะครับคูณ2เมตร20นะครับนี่เป็นห้องน้ำ step เดียวนะ ไม่มีการก่อกั้นนะครับเพราะว่า ห้องน้ำมันมีเขาเรียกว่าขนาดมันเท่ากันนะ2คูณ 2.20ประมาณนี้ใกล้ๆเคียงกันมันก็เลยก่อกั้นกลางไม่ได้มันแคบนะฮะ เราก็มีของแถมเนี่ยเป็นสุขภัณฑ์นะครับนี่1ชิ้นนะครับแล้วก็อ่างล้างหน้า มี ตัวกระจกเงาแล้วก็ราวตากผ้าให้แล้วก็ rain shower นี้ rain shower จะเป็นตัวท็อปนะครับนี่ นะครับ เป็นสีดำเลยนะ นี่เห็นไหม สวยงามกระเบื้อง ก็จะมีราวสเตนเลสราวผ้าสเตนเลสให้1อันราวผ้าพลาสติกนะแถมมากับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเป็นกระเบื้อง black and white นะครับสวยงามนะฮะประตูก็ตัวท็อปเลย UPVC นะครับห้องน้ำตัวหนา ตัวท็อป นะครับผม ไปชมบรรยากาศโดยรอบกันอีกหนึ่งรอบนะครับแล้ว เราจะไปพูดคุยกับทางเจ้าของบ้านนะครับว่ามีความพอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับไป
สวัสดีครับผมคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาสอบถามความประทับใจนะครับ หลังจากที่ได้ชมบ้านสวยๆไปแล้วนะครับ มีความประทับใจมากหน่อยส่ำใดครับ
ประทับใจมากครับ
ครับ ได้ติดตามผลงานของเฮียชัยศักดิ์นี่มานานนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจสร้างบ้าน
ปีหนึ่งอ่ะ
เบิ่งมาปีหนึ่ง นะครับ ผมก็ออกมาสวยถูกใจนะครับ คะแนนเต็มร้อยกี่คะแนนครับเนี่ย
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยเลยนะครับผม
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
บ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่ชื่นชอบนะครับ ผมหรือกำลังมองหาผู้รับเหมานะครับ แล้วก็ฝากอะไรให้กับคนที่ชมทางบ้านหน่อยครับ ถึงคนที่เขากำลังมองหาผู้รับเหมาครับ
สนใจติดต่อเฮียศักดิ์เลยค่ะ
ครับ
ครับ
ติดต่อบ่ยากนะครับ
ค่ะตามติดตาม ตุ้ยนุ้ยชาแนลก็ได้ค่ะ
เบิ่ง เบิ่งในคลิปก็ได้นะครับผมก็สิมีช่องทางติดตามติดต่อนะครับ
ครับ
ผมของทางเฮียชัยศักดิ์นะครับ ผมแล้วก็ ทางผู้รับเหมานะครับ ผมฝากอัปเดตผลงานหน่อยครับ
ก็ฝากอัปเดตผลงานนะครับทางช่องทางบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์แล้วก็ชัยศักดิ์รับเหมาสร้างบ้านนะครับแล้วก็ YouTube บ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับผม
ครับฝาก
ตอนแรกแม่ก็ติดต่อไปอาทิตย์เดียวแล้วก็ตัดสินใจสร้างเลย
ใช่
<laughs> โอ้เป็นแบบเราไม่ได้ตั้งตัวแหละแบบคิวงานเยอะเลยตอนนั้นก็รัดคิวให้เลย <laughs> ครับ
ลาดเลย
รัดคิวให้เลย
นะครับผมจบลงไปอีกหนึ่งหลังสวยๆนะครับ ผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ผมสำหรับบ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับผมจบในงบพร้อมอยู่นะครับ
ครับ
ผมสร้างตามงบนะครับ ผมเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามนำนะครับเดี๋ยวสิไปชมคลิปเลยต่อนะครับผมฝากกดติดตามนะครับ
ครับ
ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม
ครับสวัสดีครับ